สวัสดีครับทุกคนผมบิวตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Healthy Bear นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ผมอยากจะออกมาบอกว่าผม diet ครบ หนึ่ง เดือนแล้วนะครับเป็น หนึ่ง เดือนที่ challenge กับตัวเองหนักมากก็คือไม่หลุดเลยสักมื้อนะครับแล้วก็ออกกำลังกายตามโปรแกรมได้เป็นอย่างดีผลลัพธ์ที่ได้ก็โอเคนะครับต้องเล่าก่อนว่าทำไมถึงจะต้องมา diet เข้มอีกรอบหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ช่วงโควิดที่เขากักตัวเนาะเราไม่ได้ไปออกกำลังกายก็ค่อนข้างจะปล่อยตัวประมาณนึงก็ตามใจตัวเองเลยแหละหุ่นมันก็เลยค่อนข้างจะรับไม่ได้นะครับพอผ่านโควิดไปก็เลยโอเคถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองมาทำอะไรสักอย่างแล้วก็เลยเกิดเป็นโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับแต่คลิปนี้นะครับยังไม่ได้พูดถึงว่ารายละเอียดเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะทำคลิปอย่างละเอียดละเอียดเลยนะครับว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างกินยังไง
นี่ก็คือวันที่สี่ของการไดเอทนะครับ แก้มบวมๆ มีเหนียงนิดหน่อย
ข้าวเที่ยงวันนี้นะครับ ออกกำลังกายยังไงประสบพบเจออะไรมาบ้างนะครับระหว่างผ่านหนึ่งเดือนอยากจะทำอะไรที่มันเกินขีดจำกัดสิ่งที่ตามมาก็คือปวดขาครับปวดมากตอนนี้ผมก็จะต้องพักการออกกำลังกายอะไรอย่างน้อยสองวันคือหนึ่งเดือนนั้นมันใช้เวลานานแล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากจริงๆก็คลิปนี้แค่อยากจะบอกว่าดีใจมากๆครับที่ผ่านมันมาได้แล้วแล้วเดี๋ยวยังไงไปเจอคลิปเต็มๆกันได้เลยใครที่กำลังไดเอทอยู่จะต้องถูกใจแล้วก็เอาไปทำตามได้อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้หากถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Healthy Bear ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ